ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง กราบขอโอกาสจาก ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเฮา สวดโดยมีวัตถุประสงค์ มุ่งหวัง ว่า
อยาก
สิปรับปรุงพัฒนาสิเอาสิ่งที่เฮา สวดกับบทอิติปิโสท่านตัวเนาะ
นั่นล่ะแต่ว่าหมู่อยู่วัด
นะ เอาบทสวดเนี่ย มาระลึกนึกถึง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นะ เพื่อที่จะให้ชีวิต โยมคิดว่าชีวิตนี่มันสิดีขึ้น ด้วยอีหยัง ฮะไม่ออก ชีวิตสิดีขึ้นด้วยอีหยัง ผู้ใดผู้ใดตอบถูกใจเนี่ย มีรางวัล แจกรางวัลก่อน ใบโพธิ์จากประเทศอินเดีย ฮะผู้ใดสิตอบ ชีวิตสิดีขึ้นด้วยอีหยัง
ด้วยธรรมะค่ะ
ด้วยธรรมะ
ทำความดี
ด้วยสติปัญญา ใส่ผู้ใดตอบว่าด้วย
ด้วยศีลสมาธิปัญญา
ด้วยศีลสมาธิปัญญา ชีวิตสิดีขึ้นผู้ใดตอบว่าด้วยปฏิบัติ ผู้หันผู้ใดตอบว่าด้วยปฏิบัติ ไม่ออกบ่ ปฏิบัติตามหลัก ถามต่อปฏิบัติตามหลัก ศีลฮะ
การปฏิบัติการทำศีลภาวนา
อ๋อปฏิบัติตามหลักธรรมศีลภาวนาเนาะ ตอบถูกใจอ่ะเอาให้ใบโพธิ์ เว้าต่อมองนี่ล่ะ ชีวิตสิดีขึ้นโดยการปฏิบัติ ปฏิบัติอีหยังบัด ชีวิตสิดีขึ้นโดยการปฏิบัติตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอน พุทธเจ้าก็สอนหลัก หลักศีลนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดมีศีลเนี่ย ชีวิตดีแน่นอนโยม สิมีเบิดทุกข้อสิมีเป็นบางข้อ แต่คันบ่มีจักข้อเนี่ย อาตมาเห็นคนบ่มีศีลจักข้อนี่บ่ดีเลยเด้ อีหลีเด้ แม่เคยเห็นบ่คนบ่มีศีลจักข้อ เคยเห็นบ่
เคยเห็นอยู่ค่ะ
เคยเห็นอยู่แม่นบ่ บ่มีศีลจักข้อเนี่ย อาจารย์คนกินยาบ้านี่สิมีศีลข้อใดหนอ บ้านบ้านเฮาบ่น่าสิมีคนกินยาบ้าเนาะ แม่นบ่
หลายโพดค่ะ
หลายโพด หมายว่าเป็นตาย้านเลย ผู้เดียวก็เป็นตาย้านแล้วได้โยม
แม่น
คันหลายโพดนี่มันโอ้โหน่าหวาดเสียวเลย ถ้าบ่มีศีลเนี่ย เฮาเห็นชัดเลยว่าคนบ่มีศีลเนี่ย ชีวิตนี่บ่ดีเลยนะ อาจังเว้ากันเรื่องคนติดยาบ้า แม่ออกนั่งอยู่นี่ แม่ออกนั่งอยู่นี่ดีเติบอยู่แม่นบ่แม่ออก ฮู้ว่ากับของเป็นคนดีเติบบ่เนี่ย
ดีแน่
ฮะ เอาต้องมันต้องฮู้เอา คันบ่ดีหมู่เจ้าสิมานั่งอยู่นี่บ่ เฮาบ่ได้บอกว่าคนฟังหมอลำอยู่บ่ดีเด้ แต่ว่าคน มานั่งจังซี่เนาะมาระลึกมามีสติ มาพิจารณาสังวรระวัง ปีใหม่ เนี่ยปีเก่ามันสิไปละ ปีใหม่สิมาฮอดเนี่ย ก็มาตั้งอกตั้งใจผู้ใดคิดว่า ปีใหม่โพโลมาเนี่ย <laughs> ปีใหม่โผล่มามื้ออื่น ผู้ข้าสิมีศีลห้าให้ได้บริสุทธิ์เลย ผู้ข้าเคยปล่อยผู้ข้าสิให้มันคว่ำปล่อยนั้นไปกับปีนี้ล่ะ นี่อีกบ่กี่ชั่วโมงเนี่ย คันคิดว่าสิบ่ได้ปล่อยอีกจักเที่ยเลยก็ฟ้าวไปปล่อยเลย อ่าฟ้าวไปไปปล่อยให้มันคักๆซะ บาด <laughs> บาดนี้ปีหน้ามันสิบ่ได้ปล่อยแล้ว อาตมาอยากให้ตั้งใจแนวนี้เด้มันสิดีเลยนะปีหน้านี่ดีคักเลยแหละ เอาบ่ แต่ว่านั่งเบิ่งหน้าตายนี่ก็บ่แม่นหน้าตาคนปล่อยเป็นเนาะเนาะเห็นบ่แม่ออก หน้าตาก็ ไปวัดไปว่าได้อยู่ อันนะหน้าตาคนปล่อยเป็นบ่ได้สดชื่นแจ่มใสดอกหน้านิ้วคิ้วขมวด แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ อ่า แม่นเด้เนาะหน้าบ่ได้พองได้ใสได้จังซี่ดอก หมู่เจ้า เบิ่งกับของให้เป็นได้ว่าเฮ้ยเฮาคน คนมีดีแน่เด้มีดีนี่คือมีบุญเด้ เฮานี่คนมีดีแน่อยู่เด้เฮาบ่แม่นคนขี้ร้ายปานใดเด้ คันคนขี้ร้ายบ่เข้าวัดเข้าว่าดอก ไปไสไม่ออกว่า ไปคุก มันขี้ร้ายหลายก็ไปคุก ไปคุกไปตะล่าง ในคันซ้ำหนึ่งก็แชร์ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว นั่นคนมาวัดเนี่ย ต้องฮู้ว่ากับของมีดีเติบอยู่ แล้วความดีทั้งหลายเนี่ยบ่ได้เกิดจากคนอื่นสิ่งอื่นบันดาล เฮาเอง เฮานี่ล่ะเฮ็ด เฮ็ดให้กับของดีแม่นบ่ แม่นบ่
ค่ะ
เออเฮานี่เป็นคนเฮ็ดให้กับของดี บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮาดีเลย เพราะซั่นแม่ออกอยากให้มันดีหลายขึ้นกว่าเดี๋ยวกว่า เว้าง่ายๆเนาะ อยากให้ปีหน้านี่ดีขึ้นกว่าปีนี้บ่ อยากบ่
อยาก
อยากแม่นบ่
ค่ะ
เฮ็ดจังใดมันสิดีขึ้นกว่าปีนี้บัดนี้ จักว่าว่า <laughs>
ก็คือพยายามอยู่พระอาจารย์
จะว่าคิดว่าแม่นบ่ เอานี่นี่
พยายามค่ะ
พยายามแม่นบ่พยายามนี่แปลว่าความเพียรหรือวิริยะ ผู้ใดพยายามสิเฮ็ดให้กับของดีขึ้นเนี่ย นั่นแหละแปลว่าเยี่ยมเลยแม่นบ่ นะคือมีความเพียร สมมุติว่า ว่ามันสมมุติเนาะสมมุติว่าเฮาซื้อหวยกันแล้วกัน ก็เขาวัดเขาว่าคือสิบ่พากันซื้อหวยปานใดละมั้ง
ซื้ออยู่บ่หลาย
<laughs> โอ้ยเนาะ มันบางคนว่าสิว่าซื้อบ่ท่าถือก็สิได้มาสร้างศาลานี่ถมดินไปแล้ว
เลี้ยงจังสั้นละเดี๋ยว
คือจังซั่นบ่
อ่าแต่มันบ่ใกล้ยังเทื่อเลยว่าอย่ามันเศร้าปีใหม่
มันสิได้เงินสร้างศาลานี่ขายยางพุ่นนะอาตมาว่านี่ขายข้าวพุ่นเด้ ซื้อหวยนี่มันมีแต่สิ เศร้าซื้อซะ คันบ่เศร้าซื้อสิบ่ได้เงินสร้างศาลาซ้ำเนี่ย
อ่า คือว่าสิตั้งใจในปีใหม่นี่ล่ะ
นะ เออเอาสาธุโมทนาอาตมาย่อมือแล้วเด้อไม่ออกย่อสองมือเลยเอาสาธุ ปีนี้ซื้อทิ้งทวนไปซะ
คิดว่า
ปีหน้า
คิดว่าสิทวนปีเก่าอยู่
บ่
ก็แล้วไปบานซะ
เออเออเอา อย่าเว้าเล่นเด้อเว้าเล่นบ่ได้เด้อ
ค่ะค่ะเว้าอีหลีเบิดหลายแล้ว
เออมันเบิดหลายแล้วเด้อ เออเนาะดีเนาะสาธุ อันอันอันเว้าเนี่ยเรื่องจริงจังได้โยมเพราะว่าบ้านเฮาเนี่ย ซื้อหวยบ่รวยหรอก คนรวยคือคนขาย นี่เรื่องจริงเด้
แม่น
ส่วนเฮานี่บ่รวย เพราะซั่นเฮาสิมีกินมีใช้นี่เรื่องการพนันเนี่ย อีหลีแล้วเศร้าได้ก็เศร้านั่นล่ะชีวิตจังสิดีขึ้น สิ่งเสพติดเลิกได้ก็เลิกแต่ว่านั่งอยู่นี่มีแต่หมู่แม่ออกบ่มีหยังที่เป็นสิ่งเสพติดดอก คันรุ่นนี้แล้วสิกินเบียร์อยู่บ่ บ่น่าสิกินนะหรือคิดว่าความดันมันต่ำซั่นบ่ เนี่ยเสริมจักหน่อยว่านะโอ้ยความดันต่ำ เนี่ยมักมีคำเว้าจังซั่นเด้โอ้ยมัน ความดันบ่สูงปานใดพระคุณเจ้า เออมัน มันแม่นบ่แนวนี้ มันมันสิกลายเป็นความดันทุรังสูงได้บาดนี้ มันบ่แม่นความดัน เลือดความดันหัวใจเลย วังหันเว้าตรงว่าเฮ็ดให้ชีวิตเฮาสิดีเนาะ นี่เว้าเว้ามาว่า แนวเฮ็ดให้ชีวิตดีพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้แล้ว นี่ฟังให้ดีนะแม่ แนวเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้แล้วก็คือศีลห้านั่น นะ ศีลห้านี่ล่ะแนวเฮ็ดให้ชีวิตดีเพิ่นเพิ่นม้วนศีลน่ะ บ้านเฮาเอิ้นว่าสรุปม้วนเนาะเพิ่นสรุปข้อศีลเนี่ย นี่บ่ได้ให้ศีลเลยเด้อเนี่ยขึ้นมาก็เทศโลด บ่ต้องให้ก็ได้เนาะก็เว้าไปนี่ล่ะ ศีลข้อที่หนึ่งอีหลีแล้วแม่ออกนั่งอยู่นี่อาตมาเชื่อว่า น่าสิศีลห้าน่าสิจื้อได้เบิดทุกข้อแล้วเด้ นั่งหลับตาก็เว้าได้ มันบ่เกี่ยวกับนั่งหลับตา <laughs> สินั่งหลับตาลืมตาก็จื้อได้เอาศีลข้อที่หนึ่งมีหยัง ห้ามหยัง
บ่ให้ฆ่าสัตว์
เออนั่นแหละนั่นเห็นบอกคุณยายเฒ่ากว่าหมู่ยังจื้อได้คนหนุ่มกว่านี้มันสิจื้อบ่ศีลข้อหนึ่งบ่ให้ฆ่าสัตว์ คันแม่นผู้ใดงดเว้นได้อีหลีเนี่ยมันมีอานิสงส์หลาย โยม เอาละ ฮู้นะว่าพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ไว้วางสั้น ศีลข้อหนึ่งบ่ฆ่าสัตว์ศีลข้อสองบ่ให้เฮ็ดหยัง
บ่ให้ลัก
บ่ให้ลักขโมย เงินกับของก็บ่ให้ลัก ลักบ่เงินกับของ ซื้อเลขนั่นละลักเงินกับของ นั่นน่ะซื้อหวยนะ นะ ศีลข้อสามบ่ให้มีหยัง
บ่ให้ประพฤติผิดในกาม
บ่ให้ประพฤติผิดในกามสมัยใหม่เอิ้นว่าบ่ให้มีกิ๊ก เด้อยายเด้อยายนั่นโบราณ <laughs> บ่ให้ประพฤติผิดในกามนะ นะ คนที่เป็นหยังพุทธเจ้าเพิ่นจังอีหลีพุทธเจ้านี่มีเหตุผลสุดยอดเด้ เดี๋ยวค่อยฟังเหตุผลตอน ตอนม่วนศีล นี่ข้อที่สามนี่ก็คือผู้ใดมีครอบครัวมีผัวมีเมียแล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ ต่อคู่ของกับของมันจังบ่เดือดร้อน มันจังบ่ตีกันฆ่ากันด่ากันทำลายกัน นะศีลข้อที่สองนี่ย้อนกลับไปหมู่เจ้าเบิ่ง เขาคุกหลายหลายเดี๋ยวนี้บริษัทบักใหญ่หนึ่งคนแถวบ้านเฮาอาจสิถือตัวอยู่ก็มีเด้ ไปเล่นหุ้นอีหยังไปเล่น สินค้าขายตรงอีหยังรุ่นนี้อาจจะบ่ค่อยรู้ปานใดหรอก นะฮะพวกดาราสวยๆหล่อๆ เขาคุกกันอยู่เดี๋ยวนี้ นี่คือผิดศีลข้อที่ ข้อที่สอง นะข้อที่สามข้อที่สี่ ห้ามหยังบาดนี่
บ่ให้พูดปด พูดส่อเสียดหลอกลวง
บ่ให้ เออนั่นแหละบ่ให้พูดเท็จส่อเสียด พูด หยาบแล้วก็เพ้อเจ้อ นี่นี่นี่ คนเฮาสิดีนี่ต้องปฏิบัติศีลนี่ล่ะ ผู้ใดเคยตัวปีหน้าก็ เศร้าตัวให้ได้ แม่เคยตัวบ่
ก็มีแหน่อยู่บาง
มี <laughs> เอาเฮ็ดจังได๋น้อบัดนี้มีแน่เนี่ยมันมีส่ำใด
ตัวเด้คันตัวลูกไป
ตัวตัวลูกตัวหลานบ่
ตัวเพื่อความอยู่รอด
นี่ตัวเพื่อความอยู่รอด <laughs> เอ๊ะแนวใดดอกตัวเพื่อความอยู่รอด อ๋อเหรออายุเท่าใดนี่
อันปีใหม่ก็เจ็ดสิบเอ็ดค่ะน้อง
ปีใหม่เจ็ดสิบเอ็ดเอาเป็นเอื้อยอาตมาสิบเอ็ดปี คือคือส่งเฒ่ากว่าอาตมาแท้ <laughs> เว้าแนวนี้จะเปลี่ยนใจ
บ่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 ได้เครียดเลยค่ะความเป็นจริง
ก็เป็นจริงเนาะแสดงว่าทำงานหนักเนาะ เออทำงานหนัก
ผ่าตัดแล้วเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ด
คนคนบ้านเฮานี่ก็เฮ็ดงานหนักเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ธรรมดาละ โยมก็สิว่าอาตมาแม่นแล้ว ก็ของนาก็บ่ได้เฮ็ดไร่ก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> นั่งถ้าฉันอยู่ นะ อ้าว เอ่อศีลห้า บัดนี้เพิ่นสรุปว่าจังใดบัดนี้ เป็นจังใด สีเลนะสุขติงยันติแม่นบ่อันแรกเด้ ไม่ออกฟังให้ดีเด้ ที่ที่พระเพิ่นบอกศีลน่ะ เนี่ยหลวงปู่หลวงพี่หลวงพ่อแม่แต่อาตมาเองเนี่ย ให้ศีลเนี่ยจับตาลปัตรขึ้นมาแล้วก็เว้า ศีลข้อที่หนึ่งถึงห้า พ่อเว้าจบแล้วก็อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ไม่ออกฟังให้ดีเด้อ เพิ่นคันเว้าภาษา โบราณ เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นบอกอานิสงส์ อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ เพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดปฏิบัติศีลห้าได้เนี่ยประโยชน์สิเกิดกับชีวิตแบบนี้เด้อแบบใด หนึ่ง ชีวิต ทิศทางการเดินการไปนี่สุคตินี่ คติแปลว่าทางไป ที่สิจะไปนี่บ่ว่ามีชีวิตอยู่หรือ บ่ว่ามีชีวิตอยู่หรือตายใจขาด คตินะ บ่ว่าเฮามีชีวิตอยู่หรือเฮาตายใจขาด เส้นทางชีวิตของจิตวิญญาณเฮาเนี่ย ไปดีแน่นอน คันเป็นผู้มีศีล เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันแรกนะประโยชน์ที่จะเกิดอันแรกนี่อิมานิปัญจานิบ้านเฮาหมอบลงเด้หมอบว่าเราคู่อวยศีลให้ว่าซั่น แล้วมันเข้าหม่องใดแล้วมันไปทางใด เฮาเข้าใจคาดเคลื่อน อีหลีแล้วเพิ่นบอกประโยชน์ บอกประโยชน์ว่า ถ้าเฮาปฏิบัติศีลได้ดีๆแล้วชีวิตเฮาเนี่ย เส้นทางชีวิตเฮาเนี่ย ไปดีมีสุข แต่คันมีศีลคันอยู่ในศีลระดับหนึ่งอะนะบ่ต้องสะอาดบริสุทธิ์คักปานใดชีวิตมันก็ไปได้ดี เนี่ยเบิ่งเลย นะหมู่เจ้านั่งอยู่เนี่ยดีๆอยู่เนี่ยนั่งได้มาสวดมนต์ไหว้พระบ่ทุกข์บ่เครียดบ่ยุ่งบ่ยากอิหยังหลายย้อนมีศีลระดับหนึ่งเด้ นะว่านั่นสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา คนมีทรัพย์เนี่ยมีไร่มีนามีสวนยางมีนั่นมีนี่พอได้อยู่ได้กินอุดมสมบูรณ์เติบหนึ่งเนี่ย โภคทรัพย์สมบัติหาเงินหาคำได้ก็ มีพอได้ใช้ได้จ่าย ถ้ามีศีลแต่ถ้าบ่มีศีลเนี่ยหาได้เท่าใดบ่ยั่ง โทษที่นะไร่นาก็บ่ยั่งคันบ่มีศีล เนี่ยแม่ออกหมู่เจ้าบ่เบิ่งดีๆได้ว่าโอ้ยเฮาที่มีอยู่มีกินซุมื้อมันย้อนมีศีลตัวนึงบ่ได้ย้อนมีแนวอื่นเด้ หมู่เจ้าเห็นบ่ว่าคนหลายคนอยู่บ้านเฮานี่เคยรวย แต่ว่าจน บางคนนี่ลูกติดยาบ้าลูกขายยาบ้า เอ่อถ้ามีศีลเนี่ย เฮาก็ชัดเจนเนาะโยมเนาะมีอยู่มีกินมีไร่มีนามีฮั้วมีสวนบ่รวย ก็พออยู่ได้ แต่ถ้ามีศีลนี่นะ เคยมีก็สิบ่มีคันบ่มีศีลเด้ ถ้าบ่มีศีลนี่เคยมีก็สิบ่มี คนผิดศีลนะ เอาจริงๆเบิ่งเลย คนขายยาบ้าคนติดยาบ้าคนไปเฮ็ดแนวบ่ถูกนี่ บ่เจริญดอก สุดท้าย ปฏิบัติศีลเนี่ย นั่งอยู่นี่ผู้ใด อยากได้นิพพานแน่ ฮะเอายกมือเบิ่งผู้ใดอยากได้นิพพานแน่
ได้เบิดแล้วเนาะ
อยากได้ก็บ่ยกมือล่ะ <laughs> แต่ว่าก็อยากได้ก็ยกมือ มันบ่เป็นตาได้ โอ้แม่นบ่โยมเบิ่งดีๆเด้ อ่ะเดี๋ยวสิอธิบายตรงนี้นิดนึง นิพพานเนี่ยแปลว่า เฮาบ่มีกิเลส เอาคันว่าบ่มีกิเลสเนี่ย เฮาก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยเฮาคือมีกิเลสหลายแท้ แม่นบ่
แต่แนวอยากได้เด้อ
มีแต่แนวอยากได้ เอา นางวิสาขาน่ะ เพิ่นก็มีนิพพานเด้ระดับศีลห้า มีลูกยี่สิบสี่คนมีหลานแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบคน นางวิสาขาเด้ แต่เราก็มีนิพพานระดับว่าศีลห้าคือ เพิ่นบ่ ฆ่าสัตว์ เพิ่นบ่คดบ่โกงเพิ่นมีผัวเดียวเมียเดียวเพิ่นบ่ตัวบ่โกหกบ่หลอกบ่ลวงเพิ่นบ่เสพสิ่งเสพติดบ่อยากกินเหล้า นะ สุรานะ กำลังบอกว่านิพพานผู้ใดเคยมีกิเลส แล้วฮู้ว่ามันเป็นกิเลสเรื่องเนี่ย เฮามาวัดเนี่ย หลวงพ่อต้องสอนได้ว่าอิหยังเป็นกิเลส นะหรือเฮาเฮียนธรรมะเฮาก็ต้องฮู้เอา กิเลสนี่อยากฮู้ว่ามีอิหยังจังใดเอาศีลห้านี่ละวัด คันแม่ออกนั่งอยู่นี่บ่อยากกินเหล้ากินเบียร์เลยเห็นเขากินก็ซื่อๆเฉยๆบ่มีจิตอยากจะไปอยู่ไปกินเหล้ากินเบียร์หยังนำเขาเลย หลายหลายคนเนี่ยอาจจะเคยติดซ้ำเคยติดแล้วก็เศร้าบ่อยากไปอยู่ไปกินอีกแล้ว นะเห็นเขาม่วนเขาฟ้อนโอ้ยแม่อ๋อ ผู้ลังคนเฒ่าโอ้ยเกือบหลุดปากเว้าบ่ม่วน ว่าสิเว้าวางใดโยมเดาถูกบ่ แต่ห้องเฒ่าห้องสิตาย เดี๋ยวว่าก็เดาถูกแท้ เอาอีหลีเด้อ เฒ่าห้องสิตายยังไปฟ้อนเต้น แห่นแห่นอยู่โอ้ย ทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาเอ้ย หน้าก็เหี่ยว เหี่ยว ผมก็งอกก็ไปย้อมซะมันก็ มันก็เป็นสีอื่นไปบัดนี้มันโอ้ยมันบ่เป็นตะเบิง เด็กน้อยเต้นผู้สาวเต้นมันก็เพราะว่าคนหนุ่มแม่นบ่คนเฒ่านี่เต้นมันบ่เป็นตะเบิงเต้นจังได๋ก็บ่เป็นตะเบิง เนี่ยลองคิดเบิ่งดีๆนะ มันคือบ่พิจารณาสังขารกับของเนี่ยนะมันพอเข้าวัดก็ว่าซั่นก็สิเข้าโลงแล้วนะนะ <laughs> เว้าหนักไปอีก <laughs> ลองคิดเบิ่งดีๆนี่เว้าว่าพวกผู้เฒ่าบ่เจียมบ่อันนี้ เฒ่าปานนั้นน่ะ นี่นี่บางคนเนี่ยแต่หลายคนบัดนี้ โอ้ยมัน มันจืดมันจางมันอันนี้ไปอันนี้เป็นโดยธรรมชาติเด้แต่บางคนเป็นด้วยฝึกด้วยหัดอีหลีด้วยปฏิบัติให้กับของลดละลงอีหลี เว้าเว้าโดยสรุปว่าเฮาเคยมีกิเลสเรื่องนั้น ซุมื้อนี้เฮามีความรู้สึกว่ากิเลสเรื่องนั้นมันบ่มี แม่ออกรู้สึกได้บ่ พอเขามาวัดมาว่านี่เอ๊ะกิเลสเรื่องนี้เฮาเนี่ย มันตะกี้มันมีเด้ มันเป็นอย่างมันคือข้างหนักขึ้นเลย กิเลส <laughs> เครื่องก็มีกิเลสอยู่ ไม่ได้ประท้วงกันยังไงได้เครื่องนี่ก็ได้แม่
ซุมื้อซุวันก็บ่เป็นหยังติ
เอ่อ ฮอดบางใดแล้ว นิพพานบ่สีเลนะนิพพุติงยันติที่เว้านี่อยากให้โยมมีกำลังใจ คือเฮานี่ไปบอกว่านิพพานคือตายใจขาดไปมันบ่แม่น พระพุทธเจ้า พระอรหันต์เจ้าหรือแม้แต่นางวิสาขา เฮาต้องเบิ่งว่าคำว่านิพพานแปลว่ากิเลสตาย กิเลสเรื่องใดตายไม่ออกฟังให้ดีนะ กิเลสเรื่องใดตาย ก็แปลว่า นิพพานเรื่องนั้น คันแม่ออกเศร้าซื้อหวยได้อีหลีปีหน้านี่ ปีหน้าคือมื้ออื่นเศร้านี่เด้ คันแม่ออกเศร้าได้อีหลีใจแม่ออกก็บ่อยากซื้อ บ่แม่นเศร้าได้ใจยัง แม้มันฮอดยามซื้อฮอดเวลาซื้อได้ยินหมู่เว้ามัน มันอดไว้จนว่านี่อันนี้ยังบ่นิพพาน แต่คันฮอดมื้อหวยออกบ่คิดพ้อเลยคิดพ้อก็บ่มีใจอยากซื้ออยากอิหยังเสย เพิ่นเอิ้นภาษาพระเพิ่นเอิ้นว่าอุเบกขาเวทนา นี่ภาษาพระ อุเบกขาแปลว่ามันเฉยเฉยต่อกิเลส บ่แม่นเฉยซื่อบื้อเด้เฉยต่อกิเลสเรื่องนั้นที่เฮาลดเฮาละได้แล้ว นะเพราะสั้นนี่คำว่านิพพานเนี่ย นี่ภาษาใหญ่ขนาดเด้แต่ว่าเฮาเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งระดับศีลห้าเนี่ยเคยปล่อยเราบ่ปล่อยอีกจักเที่ยบ่มีใจอยากปล่อย ศูนย์โกรธก็มีอยู่นั่นล่ะคนเฮามันบ่แม่นพระอรหันต์ มันก็มีศูนย์มีโกรธอยู่แต่บ่ปล่อย แต่บ่แม่นว่าตาเหลือกมนมิ่งกิ่งปานเหรียญสลึงเด้ บ่ปล่อยดอกแต่ว่าโอ้ย ตามนมิ่งกิ่ง ถือใส่ใส่สายตาปล่อยเอา ว่าสั่นก็จับดำฟ้อยสั่นดิดๆๆอยู่ มึงรู้จักแม่มึงบ่นี่แม่มึงเด้นี่ ดำฟ้อยใส่หัวลูกหัวหลานละศูนย์น่ะน่าโกรธ ไอ้จังสั่นก็ ก็ถือว่ายั่งยั่ง แต่ว่าคันให้ตัวจังซี่ นี่เนี่ย เว้าคำหยาบเนี่ย บ่กล้าตัว นี่นี่เบิ่งเบิ่งให้ดีนะโยมนะหรือ ให้เป็นลักขโมยของคนอื่น อยากได้อยู่แต่ให้ แต่ให้คิด อยากได้นะอยากได้นะแต่ให้คิดสิไปขโมยเนี่ย ให้ลักเอาเลยว่าย่างกายโพ่นบักฮุง มีบ่แถวบ้านเฮาปลูกบักพริกปลูกบักฮุง ย่างกายโพ่นบักฮุงโพ่นบักพริก ลักเอาเลย ไอ้จังซี่นี่ บ่แม่นละผิดศีลแต่ว่าย่างกาย ต่อให้คิดอยากได้อีหลีแล้วคันมันซ้ำนึงนี่ของคนอื่นนี่บ่คิดสิเอาเลย เนี่ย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 ไม่ออก ชีวิตจังซี่มีความสุข บ่ได้อยากได้ของผู้อื่นนะคันว่าของคนอื่นเนี่ยคันบ่ซื้อเอาคันบ่ขอเอานี่ให้ขโมยเอาให้ยักยอกเอานี่บ่มีทาง คิดก็บ่คิด ไม่ออกคิดให้ดีได้นี่ล่ะเอิ้นว่าคุณธรรมของคน เนี่ยเฮาเข้าวัดเฮาว่าเฮาก็ต้องเบิ่งใจเฮาจังซี่ล่ะ บ่แม่นเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวมาถวายพระก็คือแต่อยากได้นิพพานแล้วมันบ่เข้าใจอ่ะถ้าเข้าใจเนี่ย หมู่เจ้าบ่แน่ได้นั่งอยู่นี่บางคนอาจสิมีนิพพานบางเรื่อง เอ๊ะเรื่องนี้เฮาน่าสินิพพานนะ แปลว่ากิเลสมันบ่มีเรื่องนี้นะ หรือ มันบ่ถึงกับนิพพานแต่ว่า กิเลสมันบ่แห้งเนี่ย หมู่เจ้าเบิ่งออกแล้วหมู่เจ้าสิภาคภูมิใจว่าโอ้จังซี่เนาะ เฮาสิมานั่งขอนั่งอ้อนวอนอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้ เพราะซั่นเว้าตอนแรกว่าต้องปฏิบัติเอาก็จังซี่ปฏิบัติแปลว่าต้องฝืนต้องทนต้องอดเอา เฮ็ดให้มันได้ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ ปีใหม่ หลายคน นะ บางคนอีหยังวะ หมา โอ้ย มัน มันหูจักปีใหม่น้ำเฮาอยู่บ่ อ่ะ มันอยากไป หลวงพ่อสิคุ้มมันไปนอนวะ โอ้ยหลวงพ่อกับบ่มีหมู่ก็สิเลี้ยงหมาได้คุยกับหมานี่แหละเนาะ เอาไม่ออก เดี๋ยวนี้คนเว้ากับหมากับแมวม่วนก็เว้ากับพ่อกับแม่เด้ เห็นบ่ในคลิปในหยัง เว้ากับพ่อกับแม่เว้าขี้ร้ายขี้ร้ายเว้ากับหมาจักลูกหลาลูกค้ำจักโอ้โหพาหมาไปหาหมอใส่เสื้อให้หมา โอ้ย มันเฮ็ดเบิดผมตัดผมให้หมานี่หลวงพ่อเชื่อบ่ว่าแพงกว่าตัดผมให้คนอีก เทิงตัดผมให้มันพาไปหาหมอ อันตัดเล็บให้มัน บัดพ่อบัดแม่น่ะนะเลี้ยงมาแต่ตีนทอฝาหอย เครียดนิดเดียวจักปล่อยจักดาจักหนายิกหนางอจักโอ้ย เสื้อผ้าก็บ่ได้ซักให้ไอ้หมาไอ้แมวนี่โดยเฉพาะแมวนี่เนาะ ขี้ก็เมี้ยนให้มันเดี๋ยวมันเมี้ยนขี้ให้แม่ให้พ่อบ่นั่น ลูกหลานซุมื้อนี่ เต็มขี้แมวขี้หมานี่เมี้ยนหมด เป็นตาขี้เดียดคืออีหยังนี่ก็ <laughs> โอ้ยให้อาตมา ไปเมี้ยนขี้แมวอะนะ นะอันนี้แวะหมามันเออเลยก็เลย อ่ะ
มาอยากไปนอนอยากฟัง
มันมันอยากฟังเทศน์กันมันฟังอยู่นี่ล่ะหามันเห็นบ่มันนอนหน้าลำโพงเลยนะ อ่า
มันว่าบ่ไป
เออมันว่าบ่ไปอะโยมคือหูภาษามัน <laughs> เดาเอาเป็นบ่ นะเอ้า ว่าดีๆให้พรปีใหม่ในจักหน่อยนึง